อุ๊บแรง ชูวิทย์ซัดเจ้าสัว คิดขายแผ่นดิน การขายที่ดินต่างชาติ คำตอบจากคนไทยคนหนึ่งถึงเจ้าสัวซีพี เรียนเจ้าสัวซีพีที่เคารพ ผมฟังสิ่งที่เจ้าสัวพูดถึงชาวต่างชาติ ซื้อที่ดินดีกว่าเข้ามาท่องเที่ยว แค่ชั่วครั้งชั่วคราว ขายที่ดินแล้วเขาเอากลับไปด้วยไม่ได้ บอกว่าคนไทยหวังดีกับประเทศ แต่กลับทำให้ประเทศเสียหาย ผมขออนุญาตตอบแทนคนไทยอย่างผมว่า หัวสมองอันปราดเปรื่องของเจ้าสัว คิดแต่เรื่องเงินทุน การผูกขาดเท่านั้น การมาท่องเที่ยวชั่วคราว เป็นการได้น้อยจริง แต่ได้ยาวไปตลอดชาติ เป็นการได้ทั้งระบบ ตั้งแต่ค่าที่พัก ค่าจับจ่ายใช้สอย ค่ากิน ค่าเดินทาง และอื่นๆอีกมากครบวงจร มีเงินกระจายไปอย่างทั่วถึง เพราะการท่องเที่ยวมีรายได้มหาศาลไปจนถึงคนขายของข้างถนน นักท่องเที่ยวไม่ได้ถูกบังคับให้กิน ให้ซื้อ ให้ผูกขาดเหมือนที่เจ้าสัวทำทุกวันนี้ เพราะมาแค่ชั่วคราว มาแล้วไป แต่หากที่ดินถูกผูกขาดจากทุนต่างชาติไปด้วย ถือเป็นระบบผูกขาดครบวงจร เป็นการกินทั้งห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ตามปัจจัย 4 ที่อยู่ อาหาร ยา เครื่องนุ่มห่ม ทั้ง 4 ถูกทุนไทยครอบงำไปหมด เหลือสิ่งสุดท้ายและสำคัญสุดคือที่ดินนั่นเอง ส่วน 105 ล้านไร่ พื้นที่เพาะปลูก ขายไม่ได้หมดหรอกครับท่านเจ้าสัว แต่ที่หมดคือที่ในทำเลดีๆสิไม่ว่า ทุนต่างชาติที่แข็งแรงกว่าอย่างจีน ไม่ไปซื้อที่ห่วยๆที่ไม่มีค่าหรอกครับ หากเจ้าสัวจะซื้อที่ทำไมไม่ไปซื้อแถวอีสาน สัก 10,000 ไร่ มาพัฒนาสร้างวัด สร้างโรงเรียนให้ชุมชนแหละครับ ท่านคงไม่ทำ ก็เหมือนต่างชาติที่มีเงินทุนมากกว่าย่อมคัดเอาปลาตัวใหญ่ แล้วเหลือเศษก้างให้คนไทยไว้ พ่อค้านายทุนคนมีเงิน คิดเหมือนกันคือกำไร แต่ท่านคิดได้มากกว่าอีกคือ คิดกำไรแล้ว ต้องผูกขาดด้วย แล้วใครจะทำได้ หากไม่ใช่ระดับเจ้าสัวอย่างท่าน พ่อค้าธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับ ทั้งต้นน้ำไปถึงปลายน้ำท่านเอาหมด แล้วคนไทยก็ปฏิเสธไม่ซื้อไม่ได้ เพราะทุนผูกขาดยังไงครับ เรื่องกำไรนั้นเป็นปกติของพ่อค้าทุกคน แต่จะกำไรก้าวกระโดดต้องคิดกินรวบผูกขาด ไม่ให้พ่อค้าคนอื่นทำได้ มีท่านทำได้เท่านั้น หากไม่ใช่เพราะท่านมีเงินทุนมหาศาล อันมาจากการกีดกันพ่อค้าคนอื่น ไม่ให้มาแข่งขันในตลาด เช่นเดียวกับพ่อค้าที่ดิน ไอ้ที่ดินมันไปไหนไม่ได้ แต่เงินที่ได้จากการขายที่ดินนี่สิ มันไปไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หากต่างชาติซื้อที่ในทำเลที่ดี แล้วขายในราคาแพงเพื่อทำกำไร และปั่นราคาสูงจนคนไทยซื้อไม่ไหว คนที่ซื้อได้คือต่างชาติที่มีเงินเท่านั้น เงินที่ขายได้เขาก็สามารถขนกลับไปประเทศเขาได้อยู่ดี จากนั้นคนไทยจะต้องไปซื้อที่ไกลออกไป ไกลออกไป เพราะที่ในทำเลดีๆเหมือนเนื้อสเต็กที่ถูกต่างชาติเฉือนเอาส่วนที่เนื้อที่นุ่ม หนึบ ติดมัน เอาไปกิน ส่วนกระดูกโยนให้คนไทยเอาไปแทะ อย่าไปยกตัวอย่างประเทศดูไบเลยท่าน เพราะระบบความแข็งแกร่งต่างกัน ที่ดินดูไบแพงมาก คนดูไบเองรวย คนต่างชาติกลับเป็นคนที่มีทุนน้อยกว่า คือเราเห็นต่างชาติเป็นเศรษฐี แต่ดูไบเห็นต่างชาติเป็นคนจนกว่าเขา จะเหมือนกันยังไง เอาตัวอย่างที่เป็นความจริงกลับด้านมาเทียบมันไหวหรือ ลองส่องกระจกดูหัวท่านเถอะ ท่านลองถามคนขับรถท่านดูว่า ทำไมไม่ซื้อที่ดินซื้อบ้านแบบท่านล่ะ แล้วคนขับรถจะมีเงินไปซื้อได้แบบท่านไหมครับ นอกจากนั้นท่านยังพร่ำว่า ต่างชาติมาซื้อบ้านสร้างงาน เช่น จ้างคนไทยมาดูแล เป็นคนใช้เฝ้าบ้าน นี่ไงถึงบอกว่าท่านคิดได้แค่นี้ คนใช้เฝ้าบ้าน มันจะได้เงินสกี่มากน้อย แค่ 10,000 ถึง 20,000 บาท โถ มันก็เหมือนการสร้างงานของแมคโครโลตัสเซเว่น คนรวยคือท่าน ส่วนขยายงานคือแคชเชียร์ คนยกสินค้า คนขับรถ มันสร้างงานให้คนแค่มีกินไปวันๆ หมดไปกับค่าเดินทาง ค่ากิน ไม่เหลือเก็บออม แต่ที่รวยแล้วรวยเล่าคือเจ้าสัว หรือว่าไม่จริงก็บอกได้ แล้วดูต่างชาติอย่างจีนเทามาซื้อบ้านหันยกหมู่บ้าน จัดปาร์ตี้อยู่กันแบบไม่เกรงใจใคร เพราะเป็นเศรษฐีรบกวนเพื่อนบ้านโดยไม่มีใครกล้าห้าม เพราะความรวย อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เมื่อทำขนาดระดับหมู่บ้านกว้านซื้อได้ ต่อไปก็กว้านซื้อระดับทั้งถนน ทั้งตำบลได้ แม้แต่อเมริกาเองยังเจอไชน่าทาวน์ ขนาดเขามีระบบกฎหมายที่แข็งแกร่ง ยังมีแก๊งมังกรจีนที่ต้องปราบปรามจนถึงขนาดต้องตั้งตำรวจปราบจีนเทาดำ แล้วหากเจอยิ่งกว่าตู้ห่าว ที่คนเดียวล่อที่ดินไป 1,000 ไร่ในทำเลอย่างภูเก็ต สาทรได้ มีต่างชาติอย่างตู้ห่าวสัก 100 คน ก็ทำได้ 100,000 ไร่แล้ว อย่าลืมนะครับ คนจีนมีประชากร 1,400 ล้านคน เอาแค่คนรวย 10% ก็ 140 ล้านคนแล้ว อย่าเอาแค่ 5% ก็ยัง 70 ล้านคน เท่าประชากรไทยทั้งประเทศ นี่เฉพาะคนรวยของคนจีน หากจีนมาซื้อยกจังหวัด ประชากรจังหวัดหนึ่งของไทยแค่1 ล้านคน ทุนจีนมาซื้อสบายมากครับ ต่อไปอาจมีเปลี่ยนชื่อจังหวัดไทยเป็นจีนนคร และที่สำคัญเราไม่เคยแยกแยะ แน่นอนมีจีนที่ดีมากมาย ท่านก็มีเชื้อจีน บรรพบุรุษเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งตัวที่ไทย แต่ใครจะตรวจสอบจีนได้ หากมีจีนเทามาสัก100,000 คน จะทำความปั่นป่วนมากแค่ไหน ท่านต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจระดับมหาภาค ความหมายคือ ภาพใหญ่ไม่ใช่มองแต่เงินเป็นตัวตั้งเท่านั้น เมืองไทยยังไม่พร้อมหรอกครับ ท่านเจ้าสัว กฎหมายอ่อนแอ เจ้าหน้าที่รัฐเห็นแก่เงิน เอาแค่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ต่างชาติซื้อที่ดิน ก็มีวิธีการซื้อ อย่างที่จีนซื้อยกหมู่บ้าน ยกชั้นคอนโด ด้วยการตั้งบริษัทเช่าคนไทยเป็นนอมินีหรือตัวแทน ถือหุ้นใหญ่ แล้วโอนลอยหุ้นกลับ ไล่ซื้อกันแทบยกหมู่บ้าน คนขายดีใจขายได้หมด แต่เคยสนใจหลังจากนี้ไหม เขาอยู่ร่วมกันแบบคนไทยได้ไง การเอาเงินสดมาก็ผิด เพราะไม่รู้ต้นตอว่าเป็นเงินอะไร อาจจะขายยามา เอามาจากการพนันออนไลน์ แล้วคนไทยที่ทำมาหากินสุจริตจะเอาทุนไปสู้ได้ไง นี่เป็นระบบการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม จะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็ก ตามสไตล์เจ้าสัวที่มักชอบกระทำคือ คิดแต่เรื่องเงิน ไม่ได้คิดถึงความมั่นคงของสังคม ท่านค้าขายจนร่ำรวยมากมายมหาศาลถึงทุกวันนี้ ท่านเคยเอาชนะด้วยการใช้ทุนที่มีมากกว่า กันคู่แข่งออกจากตลาดไหมครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น หากปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาหนักกว่าที่ว่าคือ คนไทยจะกลายเป็นคนต่างด้าว เป็นตัวประหลาดในแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่เสียเองครับ แต่อย่างว่าคนอย่างเจ้าสัวซีพี บริษัทของท่านที่อ้างว่าเป็นบริษัทของคนไทย มันไม่ใช่หรอกครับ บริษัทของท่านร่วมทุนกับต่างชาติจนเป็นบริษัทข้ามชาติไปแล้ว แต่นั่นมันแค่หุ้นนะครับ ไม่ใช่ที่ดิน ที่ท่านจะเอาที่ดินไปขายด้วยหรือ แล้วต่อไปจะขายอะไรอีกครับ